ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ เรามาดูในหนังสือภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่ นะคะ เราจะพบคำศัพท์คำแรก swim ว่ายน้ำ ride ขี่ mop ซับถู water the plants รดน้ำต้นไม้ wash the dishes ล้างจาน make the bed เก็บที่นอน fly บิน run วิ่ง What can she do? หล่อนสามารถทำอะไรได้บ้าง She can mop the floor. หล่อนสามารถถูพื้นได้ Can it fly? มันสามารถบินได้ไหม Yes, it can. มันสามารถบินได้ What about you? แล้วคุณล่ะ What can you do? คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง Can you คุณทำได้ใช่ไหม อีกรอบหนึ่งนะคะ Swim, ride, mop, water the plants, wash the dishes, make the bed, fly, run. What can she do? She can mop the floor. ขอโทษค่ะนักเรียน She can mop the floor. Can it fly? Yes, it can. What about you? What you can What can you do? Can you? ก็ประมาณนี้นะคะนักเรียน นักเรียนก็ทดลองฝึกดูนะคะ วิดีโอครูอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าทำด้วยความเร่งรีบ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ